สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปนะครับที่กำลังชมคลิปวิดีโอในชุดนี้อยู่ ซึ่งคลิปวิดีโอในชุดนี้ก็จะเป็นการสอนสาธิตเกี่ยวกับการสมัคร Facebook เพื่อใช้งาน Facebook ต่างๆนะครับ ทีนี้มีหลายท่าน ต้องการที่จะสมัคร Facebook แต่ทำไม่เป็นไม่มั่นใจว่าจะต้องไปคลิกอะไรตรงไหนยังไงบ้างนะครับ ใส่ข้อมูลอะไรบ้าง ทีนี้อาจารย์ก็เลย สอนสาธิตเกี่ยวกับการสมัคร Facebook ให้กับทุกๆท่านได้นำไปฝึกสมัคร Facebook กันดูนะครับเราไปในส่วนของหน้าเดสก์ท็อปปกติกันเลยครับ นะครับ ทีนี้ขั้นตอนในการสมัคร Facebook เนี่ย ก็จะมีขั้นตอนง่ายๆนะครับ ไม่กี่ขั้นตอนหรอกเพียงแค่เราใส่ข้อมูลลงไป สมัคร Facebook อันนี้บังคับเลยนะครับว่าให้เราใช้ในส่วนของ Internet Explorer ตัวนี้เท่านั้นนะครับ ใช้ Internet Explorer นะครับตัวนี้ครับ ตัว Google Chrome หรือว่าจะเป็น Mozilla Firefox หรือจะเป็นตัวอื่นๆนะครับ มันสมัครได้เหมือนกัน แต่มันจะเจอปัญหาตรงที่ว่าสมัคร Facebook ได้แต่เข้า Facebook ไม่ได้นะครับสำหรับคนที่สมัครใหม่ มันจะมีปัญหาตรงนี้แหละนะครับ ถ้าใช้ตัวอื่นเนี่ย มันค่อนข้างที่จะสมัครได้แต่เข้าไปในระบบไม่ได้นะครับ มันเกิดอะไรยังไง ผมไม่แน่ใจในส่วนของระบบของ Facebook อะไรเขานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราสมัครผ่าน Internet Explorer ตัวนี้นะครับ 100%ครับสมัครได้แล้วก็เข้าใช้งานได้แน่นอน 100%นะครับ ผมทดลองเวลาสมัคร Facebook ต่างๆเนี่ยก็จะใช้ Internet Explorer เสมอนะครับ เมื่อก่อนใช้ Google Chrome 100ทั้ง100ครับสมัครได้แต่เข้าไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนมาเป็น Internet Explorer ตัวนี้นะครับ100ทั้ง100สมัครได้แล้วก็เข้าใช้งานได้จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ใช้ Internet Explorer ตัวนี้นะครับ หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า IE นะครับ I ย่อมาจาก Internet E ก็คือ Explorer นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปครับ หรือถ้าดับเบิลคลิกไม่ได้นะครับ เราก็คลิกหนึ่งครั้งแล้วกด Enter มันก็จะเข้าสู่หน้าต่างของเบราว์เซอร์ของ Internet Explorer นะครับ ดูในช่องของ URL หรือช่องแถบของ Address Bar นะครับ ให้เราพิมพ์เว็บไซต์ของ facebook.com www.facebook facebook.com นะครับ นี่คือ facebook.com ตามนี้นะครับ และกด Enter หนึ่งครั้ง หลังจากนั้นเครื่องก็จะเข้าสู่หน้าของ เพจของ Facebook นะครับนี่คือหน้าตาของ หน้าเพจของ Facebook นะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ครับ เราดูตรงที่เขียนว่าลงทะเบียนตรงนี้นะครับ ลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียน เพื่อที่จะสมัคร อีเมลเพื่อที่จะสมัครในส่วนของบัญชีของ Facebook นะครับ ตรงนี้ครับ ชื่อจริงกับนามสกุลตรงนี้ใส่ข้อมูลเข้าไปเลยครับ จะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ มีตัวเลขเข้าไปผสมด้วยก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะใส่เข้าไปนะครับ อันนี้ผมใช้ในการ สาธิตก็ใช้ชื่อว่า c s a t n e t ครับ ผมใช้ชื่อว่า sysadnet นะครับใช้ในการสาธิต และก็นามสกุลผมก็ใช้เหมือนกันครับ ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะ ใช้อันไหนของแต่ละคนใช้ชื่อว่าอะไรนะครับ sysadnet sysadnet นะครับโอเค ทีนี้เรามาส่วนของการใส่อีเมลของคุณ อีเมลนี้จะต้องเป็นอีเมลที่เรามีอยู่จริงนะครับ เราสมัครอีเมลเสร็จแล้วเราเอามาใส่อีเมลของอะไรก็ได้นะครับ จะ @yahoo @hotmail @gmail ได้หมดนะครับ แต่ของผมจะเป็น @gmail ครับเพราะผมสมัคร @gmail เอาไว้นะครับ ใส่ครับอีเมลของเราครับ นี่นะครับของผม อ้าวขออภัยครับ @gmail นะครับใส่ อีเมลของเรา sysadnet@gmail.com แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะสมัครอีเมลของอะไรเอาไว้นะครับ แล้วก็ด้านล่างครับป้อนอีเมลอีกครั้งหนึ่งก็คือด้านบนใส่อีเมลอะไรด้านล่างจะต้องใส่อีเมลอันนั้นเหมือนเดิมนะครับ เป็นการยืนยัน ครับผม @mail.com ผิดตลอด <laughs> นะครับ sysadnet@gmail.com ด้านบนและด้านล่างต้องใส่เหมือนกันครับ ทีนี้ใส่รหัสผ่านครับ เรากำหนดขึ้นมาเลยครับรหัสผ่านของเรา ผมใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็เลือกวันเกิดครับ เลือกวันเกิดของเรานะครับ อันนี้ผมแบบนามสมมติด้วยเหมือนกันนะครับ วันเกิดปีเกิดครับ เป็นปีคริสตศักราชนะครับ ปีคริสตศักราชผมเลือกเป็น 19 อะไรวะตอนที่สมัคร Facebook อ๋อ1984 นะครับผมใส่มันเหมือนกันก็แล้วกัน นะครับอันนี้เป็นแบบสมมุตินะครับ แล้วก็เลือกเพศครับ เพศชาย นะครับแค่นี้ครับ กรอกข้อมูลเข้าไปใส่ชื่อนามสกุลนะครับ ใส่ยืนยันอีเมล นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านเลือกวันเดือนปีเกิดโดยเฉพาะปีเกิดเป็นปีคริสตศักราชนะครับ แล้วก็เลือกเพศของเรา หลังจากนั้นคลิกตรงหัวข้อที่เขียนว่าลงทะเบียนครับ แล้วเราก็รอนะครับ ถ้าทุกสิ่งทุกอย่าง ผ่านเครื่องก็จะเข้าสู่อีกหน้าหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านมันก็จะเป็นขอบแดงกรอบแดงล้อมเอาไว้ว่าตรงไหนที่ไม่ผ่านมีปัญหา เราก็แก้ไขในตรงส่วนนั้นนะครับ อันนี้เรามาลุ้นกันนะครับ ว่ามันจะผ่านหรือไม่ผ่าน เครื่องผมอินเทอร์เน็ตมันช้านิดนึงวันนี้นะครับ วันที่เรา ที่ผมสาธิตให้กับทุกๆท่านเนี่ยมันช้านิดนึงนะครับ ใช้เน็ตของ TOT ครับ <laughs> นะครับ ช้านิดนึงวันนี้นะครับ เดี๋ยวรอนิดนึงครับ รอครับ ใจเย็นๆนะครับ ของดีๆ รอครับรอ รอ ระบบ Facebook ดำเนินการสมัครเป็นสมาชิกให้กับ Facebook นะครับ ย้ำเลยนะครับว่าอีเมลที่เอามาใส่เนี่ยจะต้องเป็นอีเมลที่เราใช้งานจริงนะครับ เราใช้งานจริง เวลามันจะตรวจสอบต่างๆนะครับ ก็ จะทำได้ง่ายนะครับ เวลามันส่งค่าต่างๆ ในการเข้าบางทีเรารหัสผ่านเราผิด เราใช้อีเมลจริง เราก็สามารถที่เข้าไป เอารหัสผ่านมาสำรองใส่ใหม่ได้นะครับ เมื่อขั้นตอนนี้ครับเมื่อใส่ข้อมูลเสร็จปุ๊บมาถึงขั้นตอนของการยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เครื่องก็จะบอกว่าเราต้องการที่ค้นหาเพื่อนหรือไม่ ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการค้นหาในตอนนี้เราก็คลิกตรงนี้ครับ ที่เขียนว่าข้ามขั้นตอนนี้นะครับ อยู่ด้านล่างตรงนี้เลยครับ ข้ามขั้นตอนนี้ ข้ามขั้นตอนนี้นะครับ ของผมข้ามก่อนนะครับ เพราะว่าผมค่อยมาเพิ่มเพื่อนทีหลังนะครับ แล้วมันก็จะถามเราอีกครั้งหนึ่งว่าการค้นหาเพื่อนเนี่ยคุณแน่ใจที่จะข้ามขั้นตอนนี้หรือไม่นะครับ ผมก็ข้ามครับ คลิกเลือกข้ามนะครับ เมื่อข้ามเสร็จปุ๊บมันมาขั้นตอนที่2ครับ มันบอกว่ากรอกข้อมูลส่วนตัวของเรา มันบอกกรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับ บ้านเกิดชื่อโรงเรียนมัธยมอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ของผมไม่กรอกก่อนนะครับ เพราะว่าผมจะข้ามไปก่อนค่อยกรอกทีหลังก็ได้นะครับ ถ้าเราค่อยกรอกทีหลังเราก็ข้ามไปครับ ถ้าจะกรอกก็กรอกไปเลยนะครับ ข้ามไปของผมข้ามนะครับ ผมไม่ชอบเปิดเผยข้อมูล <laughs> นะครับ ข้ามไปครับทีนี้ในส่วนของรูปภาพนะครับ รูปภาพเป็นรูปโปรไฟล์ที่ขึ้นหน้า Facebook ของเรานะครับ เราจะใส่ในตอนนี้เลยก็ได้ หรือเราจะไปค่อยปรับแต่งแก้ไขส่วนที่หลังก็ได้นะครับ ถ้าเราค่อยไป ใส่ที่หลังเราก็คลิกที่ข้ามนะครับ คลิกข้ามตรงนี้ครับ ของผมคลิกข้ามนะครับ เพราะว่าผมไม่ใส่ ถ้าเราใส่ก็อัปโหลดขึ้นมานะครับ แต่ผมข้ามครับ ไม่ใส่ก่อนนะครับ เพื่อให้มันจบ กระบวนการสาธิตในการสมัคร Facebook นะครับ หลังจากนั้นครับเข้าสู่หน้าของ Facebook นะครับ มันก็จะเขียนว่ายินดีต้อนรับคุณซิซัสเน็ตเข้าสู่ Facebook อันนี้คือ เสร็จสิ้นไปแล้ว 90% นะครับ 95% 90-95% นะครับ ทีนี้ประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่าดูด้านบนสีเหลืองตรงนี้นะครับ สีเหลืองด้านบนมันบอกว่า sysatnet ไปที่ sysatnet@gmail.com เพื่อดำเนินการสมัครให้เสร็จสมบูรณ์ ซึ่งขั้นตอนนี้ครับ มันจะให้เราเป็นการยืนยันว่า เราเป็นตัวตนจริงๆของ Facebook sysatnet และก็อีเมล sysatnet@gmail.com เนี่ยมันมีตัวตนอยู่จริงนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าไปในส่วนของอีเมลของเราก่อนนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปยืนยันการสมัคร Facebook นะครับ เราคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ ส่งไปที่ อีเมลอีกครั้งหนึ่งหรือจะเปลี่ยนรหัสผ่านก็ได้นะครับ อันนี้คือป้อนรหัสผ่านที่เราเปิดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือเราจะคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ ไปที่อีเมลของคุณครับ เดี๋ยวมันก็จะให้เรา ใส่รหัสผ่านของอีเมลของเรานะครับ เพื่อที่จะเข้าไปในการยืนยันชื่อFacebook นะครับ นี่ถ้าเกิดว่าใช้ Internet Explorer แล้วมันขึ้นอย่างนี้นะครับ เราก็คลิกตรงนี้ครับ ที่เป็นสีแดงๆนะครับ คลิกหัวข้อที่เขียนว่า continue to this website not recommend นะครับ คือไม่ต้องไปดูคอมเมนต์อะไรต่างๆนะครับ คลิกตรงนี้ครับ และหลังจากนั้นเดี๋ยวรอเครื่องดำเนินการระบบนิดนึงนะครับ เพราะว่าเครื่องผมเนี่ย อินเทอร์เน็ตมันช้าอย่างที่บอกไปเมื่อตะกี้นะครับ อินเทอร์เน็ตมันช้ามากสำหรับวันนี้นะครับ ใช้อินเทอร์เน็ตของ TOT นะครับ เอา ลงชื่อเข้าใช้ครับ แล้วก็ใส่อีเมลของเรานะครับ sysnet เข้าไปเมื่อกี้ sysnet@gmail แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านอีเมลของเรา ใส่เสร็จปุ๊บเราก็คลิกเข้า ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้นะครับ อันนี้มันจะถามเราว่าจะให้หน้าเบราว์เซอร์เนี่ยจำ password ของเราหรือไม่ ผมตอบ no นะครับ ผมไม่ให้มันจำนะครับ ห้ามตอบ yes เด็ดขาดนะครับ ถ้าตอบ yes มันจะจำ username กับ password ของเราเอาไว้ คนอื่นมานั่งเครื่องของเราเนี่ย เดี๋ยวเขาจะเข้าสู่อีเมลของเราได้นะครับ มันอันตรายมากๆนะครับ คลิก no ครับ คลิก no เพื่อที่จะไม่ให้มันจำนะครับ เผื่อบางทีเราไปเล่นในเครื่องที่เป็นเครื่องของสาธารณะอะไรต่างๆจำพวกนี้นะครับ ถ้ามันขึ้นระบบความปลอดภัยต่างๆเราก็ที่เขียนว่าไม่ทำขอบคุณนะครับ เดี๋ยวมันจะข้ามเข้าสู่หน้าของอีเมลครับ อันนี้มันเป็นการตรวจสอบว่าเราเป็นอีเมลจริง เจ้าของอีเมลจริงหรือไม่นะครับ ส่วนของผมผมเป็นเจ้าของผมเองนะ ผมไม่ต้องไปตรวจสอบอะไรหรอกนะครับ นี่มันก็มาแล้วนะครับ เราดูตรงอีเมลตรงนี้ว่ามีของอีเมลมาหรือไม่นะครับ ถ้าไม่มีเราก็มาดูในช่องของโซเชียล นะครับ นี่ครับมันมีของ Facebook เข้ามาแล้วนะครับ เราจะต้องเขาบอกว่าทำอีกหนึ่งขั้นตอนเพื่อเริ่มใช้งาน Facebook นะครับ ก็คือเราจะต้องยืนยันก่อนว่า Facebook ที่เราสมัครเมื่อกี้เป็นของเราจริง และก็อีเมลที่เราใช้เนี่ยเป็นของเราจริง เพื่อที่ให้มันจูนเข้าหากันนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันตอบรับการสมัคร Facebook นะครับ เน็ตผมมันช้านะครับ มันโหลดช้านิดนึง อันนี้มีรู้สึกมีปัญหาในส่วนของเบราว์เซอร์ด้วยนะครับ เบราว์เซอร์อินเทอร์เน็ตที่ผมใช้อยู่มันเป็นเวอร์ชันเท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อน เป็นเวอร์ชัน8 นะครับสำหรับ Windows XP เวอร์ชัน8 มันก็รู้สึกจะสูงสุดแล้วนะครับ แต่มันมีปัญหาตรงที่ว่ามันรันในส่วนของFacebook อีเมลมันค่อนข้างที่จะมีปัญหานิดนึงนะครับ มันติดในเรื่องของ Security ระบบรักษาความปลอดภัยนะครับ หรือว่าใครอาจจะมาจู่โจมอีเมลผมแล้วบ้างก็ได้ไม่รู้นะครับ รอแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ กำลัง โหลดข้อมูลอยู่ ขึ้นบอกกำลังโหลดอยู่นะครับ เราไปลบไม่ได้นะครับถ้าเกิดเราลบเนี่ยเดี๋ยวมัน โหลดข้อมูลไม่ได้ เดี๋ยวขั้นตอนในการสมัครอีเมลเราไม่เสร็จสิ้นนะครับ เอาใหม่อีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวผมยืนยันใหม่อีกครั้งหนึ่ง อันนี้ผมไม่อัปเดตอะไรต่างๆก่อนนะครับผมเข้าใช้งานอีเมลก่อน เน็ตก็ช้าด้วยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ ระบบ Gmail ผ่านInternet Explorer มันก็มีปัญหาด้วยนะครับมันติดในส่วนของการรักษาความปลอดภัย จะไปโหลดมันทำไม นะครับนี่ครับเมื่อเราเข้าหน้าเฟซอีเมลที่เป็นเมื่อกี้มันส่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้เราดูตรงนี้ครับ เนี่ยมาคลิกตรงหน้าโซเชียลนะครับสำหรับในส่วนของอีเมลของGmail นะครับเรามาดูในส่วนของโซเชียลแต่ถ้าเกิดว่าเป็น Hotmail หรือจะเป็นเมลอื่นๆนะครับเรามาดูตรงที่เป็นในส่วนของเมลขยะอะไรพวกนี้นะครับเมลจดหมายขยะอะไรต่างๆเนี่ยเราลองมาดูนะครับว่ามันจะอยู่ในนี้หรือไม่ส่วนมากนะครับถ้ามันไม่เห็นในจดหมายปกติก็มาดูในถังขยะอีเมลขยะจดหมายขยะอะไรพวกนี้นะครับมันจะส่งมาแต่ของผมตรงนี้นะครับมันก็จะเป็น ในส่วนของ Gmail มันจะอยู่ในโซเชียลตรงนี้นะครับ ถ้าอยู่หลักไม่ได้ก็อยู่โซเชียลนะครับโซเชียลก็คลิกเข้าไปครับที่ของ Facebook และบอกว่า ให้เราทำการยืนยันบัญชี Facebook ของเรานะครับที่ใช้ชื่อว่า sysatnet เนี่ยนะครับคลิกปุ่มตรงนี้ครับผมยืนยันเลยครับ เพราะผมเป็นเจ้าของจริงนะครับแล้วก็มันก็อาจจะให้เราป้อนรหัสยืนยันตรงนี้ด้วยนะครับรหัสยืนยันตรงนี้แต่ละคนจะได้ไม่เหมือนกันนะครับรหัสยืนยันตรงนี้ ตรงนี้นะครับถ้าเราคลิกยืนยัน Facebook ไม่ได้มันก็จะให้เราใส่รหัสยืนยันตรงนี้นะครับ ดูครับเสร็จหรือยังของผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับขั้นตอนในการสมัคร อีเมลของเฟซ ไม่ใช่ขั้นตอนในการสมัคร Facebook นะครับโดยใช้ชื่อว่า sysatnet ซึ่งเป็นของที่ผมสาธิตในการทำตรงนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็อย่าเพิ่งสมัครอย่าเพิ่งเพิ่มเพื่อนก่อนนะครับรอให้มันครบ24ชั่วโมงก่อนและหลังจากนั้นเราค่อยเพิ่มเพื่อนทีละวันละ1คน2คนนะครับเพิ่มมากไม่ได้เดี๋ยวมันจะบล็อก Facebook ของเรานะครับ นี่คือจุดสำคัญเลยนะครับสมัครเสร็จปุ๊บห้ามเพิ่มเพื่อนก่อนนะครับหรือจะเพิ่มก็เพิ่มสักคนหนึ่งได้นะครับคน2คนได้แต่ถ้าเพิ่มเยอะๆไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันจะบล็อก Facebook ของเรารอให้ครบ24ชั่วโมงก่อนนะครับครบ1วันเสร็จปุ๊บ24ชั่วโมงหลังจากนั้น เราก็จะต้องเพิ่ม ไม่เกิน5คนนะครับถ้าใจดีก็คือ2คนนะครับประมาณสัก1อาทิตย์ นะครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ Facebook ของเรานั้นโดนบล็อกนะครับเพราะว่าเราเพิ่มเพื่อนมากโดนบล็อกแน่นอนนะครับนี่คือ ในส่วนของการสมัคร Facebook เสร็จเรียบร้อยแค่นี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับในส่วนของการสมัคร Facebook ขั้นตอนในการสมัครและก็เทคนิคต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ชมคลิปชุดนี้อยู่ก็สามารถที่จะทดลองเอาฝึกทำกันได้นะครับถ้าเกิดว่าติดขัดในส่วนไหนนะครับก็สามารถที่จะแจ้งรายละเอียดกันเข้ามาได้นะครับว่าติดตรงนี้ติดตรงนั้นนะครับด้านโพสต์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปวิดีโอชุดนี้ได้นะครับใน YouTube นะครับคลิปโพสต์คอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับวันนี้ผมอาจารย์จอมนะครับ จบการบรรยายไว้เพียงแค่นี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อไปจะมีอะไรนั้นก็ต้องติดตามกันดูนะครับใน facebook.com/subscribe ว่าสราวุธพรหมเกลื่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ